ความเสี่ยงที่คุณอาจเกิดภาวะกระดูกพรุนโดยไม่รู้ตัว วันนี้คุณต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องกระดูกพรุนครับ เพราะกระดูกพรุนเป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆที่ทำให้คุณเกิดคุณกระดูกหักข้อมือหักข้อสะโพกหักได้ ข้อที่หนึ่งครับ คุณเป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือน อันนี้คุณมีความเสี่ยงแน่นอนครับ เพราะถ้ามันเกิดที่คุณเกิดภาวะหมดประจำเดือนคือเอสโตรเจนมันต่ำครับ คนที่มีภาวะกระดูกพรุนมันเกิดจากอะไรครับ การที่คุณ imbalance หรือการทำงานไม่ balance ระหว่างของการที่สลายกระดูกกับการสร้างกระดูกไม่ balance กัน คืออัตราการสลายมากกว่าการสร้าง นั่นคือคุณจะเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ อันที่สองครับ คุณที่ชอบซื้อสเตียรอยด์มาทาน คุณจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดกระดูกพรุนได้ อันที่สามครับ คืออยู่อาหารที่คุณทานครับ หลายคนไม่เข้าใจเรื่องการทานอาหารครับ และคุณทานด้วยปริมาณแคลเซียมที่มันไม่ได้มากเพียงพอที่ความต้องการของร่างกาย ปกติโดย baseline ปกติก็คือต้องประมาณพันพันเนาะ ถ้าหมดประจำประจำเดือนแล้วก็ประมาณพันถึงพันสอง คุณต้องกินให้มันมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณก็ต้องแนะนำว่าพวกคะน้า พวกปลาทอดที่มันเล็กๆเนื้อเนื้อปลาปลาชิ้นเล็กๆอะไรพวกนี้เป็นตัวที่จะช่วยตัวเสริมให้มีลักษณะของแคลเซียมมากขึ้น